พี่ครับพี่ครับ ผมขอเล่นป่าได้ไหมครับ พี่ใจร้าวครับ ผมเป็น FC พี่ครับ
ตอแหลชิบหายอันนี้น้องอยู่ปออะไรครับ
ผมอยู่ปอกุ้งเผาครับ
ปอกุ้งเผาฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โคตรขำ
โอ้ขอโทษครับพี่ขอโทษ
อันนี้น้องอันนี้น้องชื่อน้องอะไรครับอุ้ยเจ้ากดย้อนหาพ่อ อันนี้น้องชื่ออะไรขอถามก่อน
ผมชื่อน้องปื๊ดครับ
น้องปื๊ดอ๋อน้องปื๊ด
ไอพี่ล้าวทำไมมึงโง่จัง
โดนตัน
โอ้ยน้องปื๊ด
ครบ
น้องปื๊ดพยายามอยู่ โอ้ยมันเยอะจังวะ แม่งเอ้ย
น้องเปิ๊บเบามากเลย
ไม่ได้ว่ะปื๊ดไม่ได้ว่ะปื๊ดมึงต้องเรียกไอ้เป็ดออกมาเล่นก่อนตอนเนี้ย
สปอน เดี๋ยวผมเอาจิตวิญญาณพี่เป็ดเข้าล่างแล้วกันนะครับปื๊ดโอเวอร์โซนเดอะเป็ดอินไอเพด
<coughs> เออว่าไงอะเพื่อน
ได้แผนกู
กู เดอะเป็ดมาละเฮ้ยเอาแม่งดิเออดีมากเพื่อนเพื่อนกูได้กูไหวเออเล่นแม่งดิเออกูได้อีก
เอาเดี๋ยว ระวังดิ
เออเล่นแม่งดิ ให้กูต้องมาประทับร่าง
เอาได้ตอนนี้มีติ
สวัสดีครับตอนนี้เราก็เข้ามาใน stream ไอใจร้าวทันนะครับเราจะมาป่วยไอใจร้าวกันนะครับ
พี่ครับพี่ครับ ผมขอเล่นป่าได้ไหมครับ พี่ใจร้าวครับ ผม เป็น FC พี่ครับ
ตอแหลชิบหาย
ทำไมพี่ด่าผมตอแหลอะพี่ใจร้าวครับ เมื่อกี้ผมดูพี่ใจร้าวเล่นลิเลียน่าด้วยครับ
กูรู้ละไอ้ยิปเป็ดไอ้สัส
เล่นโคตรกระจอกเลยครับ กระจอกอ่อนชิบหายเลยครับ
อ๋อเราต้องแกล้งมันไม่รู้ใช่ป่ะอ๋ออันนี้น้องอยู่ปออะไรครับ
ใช่ครับพี่ผมเป็นตัน
ผมอยู่ปอกุ้งเผาครับ
ปอกุ้งเผาฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โคตรขำกุ้งเผาบ้านพ่อ
อุ้ยทำไมพี่เป็นสตรีมเมอร์แล้วพี่พูดหยาบคายจังล่ะครับไอ้สัตว์
อ๋อพี่เน้นทุกคนมีความเท่าเทียมกันหนูอะ
อ๋อได้เลยครับคุยหลายๆยึดแม่
ยิ่งคุยอะไรเด็กเปรตตบหัวแตกเลย
อ้าวเฮ้ย มึงตบกูทำไมเนี่ย
ขอโทษครับพี่ขอโทษ
อันนี้น้องอันนี้น้องชื่อน้องอะไรครับอุ้ยเจ้ากดย้อนหาพ่อ
ผมก็ ผมถนัดยอร์นนะพี่
อ๋ออันนี้น้องชื่ออะไรขอถามก่อน
ผมชื่อน้องปื๊ดครับ
น้องปื๊ดอ๋อน้องปื๊ดปื๊ดรู้สึกไหมว่าปื๊ดกับเป็ดนี่มันค่อนข้างใกล้กัน
โอ้พี่เดอะเป็ดผมไอดอลเขาเลยครับเนี่ยผมเล่นยอร์นตามพี่เขาผมพี่เขาโคตรเทพเลยพี่รู้จักเขาด้วยเหรอครับ พี่ใจร้าวครับผมขอคีบกลางได้ไหมพี่แบบขอเลยอะครับไม่ใช่แท็กนะเทคโอเวอร์เลย
ไม่ให้ได้ไหมอ่ะ
ก็เรื่องของมึงอะมึงอยากแพ้ก็ตามใจ
แล้วมึงเอาไงวะมึงตัวโกงกูเปล่า
ขอโทษครับพี่ขอโทษผมขอโทษผมแบบติดพูดกับเพื่อนคำหยาบไงผมรู้เท่าไม่ถึงการครับพี่
อ๋อแล้วไปถึงไหนอ่ะ
ถึงเชียงรายอะไรมึงวะแม่งเอ้ยโยนมาซะเร็วเลยเฮีย พี่ผมขอฟาร์มสัก 7-8 นาทีได้ไหมพี่
ได้ครับได้ครับได้ครับ
คนบางคนนะพี่ฟาร์มมา 7-8 ปีแล้วยังไม่ออกเลยพี่
อ๋ออันนั้นไม่เรียกฟ้ามาเยี่ยนั้นเรียกยืนเฉย
อ๋อไม่ทำหาเลย <laughs> โอ้โหเอาคลิปกูด้วยไอเวแล้วกูจะเกิดไหมเนี่ย
ไม่ตัวกูเด็กกว่าตัวพี่เด็กกว่าน้องปื๊ด
โอ้
อ๋อได้ครับพี่เล้าก็แล้วแต่มึงนะมึงแล้วแต่มึงนะ
ทุกคนฟังผมนะเรากันน้องปื๊ดนะมึงเก็บยาทำเชี่ยอะไรวะฮะ
พี่เอาคลิป
มึงไม่ต้องกันมาไล่ปื๊ดเลยไอ้เปรต
พี่เล้าอย่าเอาคลิปผมไปเลยอ่ะผมก็เก็บยาพี่ดิ
ทุกคนนะผมมอบหน้าที่นะทุกคนกันเลนอย่างเดียว
ล่างสามนะครับ
เราให้ไอ้เชี่ยปื๊ดฟาร์มให้แม่งฟาร์มให้แม่งเกิดนะ
ใช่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 พี่เล้าผมขอเก๊กเสียงได้ไหมครับขอเก๊กเสียงให้เข้มขึ้นได้ไหมครับ
ได้ลองดู
เออหวัดดีครับพี่ล้าวผมน้องปื๊ดนะครับอันนี้ผมเก๊กเสียงอยู่ครับคือผมรู้ว่าเสียงผมเป็นเสียงสูงไงพี่ฟังรู้เรื่องไหมครับ
เฮ้ย ใช่ มัน
พี่ครับพี่ครับกูโดนพี่ครับพี่ครับพี่ปื๊ดเอ้ยพี่ปื๊ดไม่ใช่พี่ล้าวไอ้ล้าวไอ้เวน
พี่ปื๊ดพี่แล้วมันมึงไอ้สัส
มึงไม่เห็นข้างหลังเหรอมันเอาเนี่ย
ไม่เห็นครับน้องปื๊ดไม่เห็นอุ้ยมันมาเยอะ
น้องปื๊ดเห็นในพุ่มนี้ไหม ถ้าเห็นแปลกๆครับมันมี
ไอ้ปื๊ดกูตายแล้วไอ้ปื๊ดเลยเอากลางเอาล่างนี้เอาล่างนี้มันกลางสามตัว
อุ้ยมันเพียบเลยมันเพียบเลยไอพี่ล้าวทำไม
ปื๊ดมึงตีให้ได้นะไอ้เหี้ย
โดนตัน
มึงโง่จังโอ้ยน้องปื๊ด
คม
น้องปื๊ดพยายามอยู่ โอ้ยมันเยอะจังวะ แม่งเอ้ย
น้องปื๊ดเบามากเลย
นี่ถ้าเป็นเป็ดที่พี่รู้จักนี่คือมันชนะแล้วนะเมื่อกี้ปื๊ดมึงเปลี่ยนคนติดตามนะมาติดตามกูแทนนะถ้ามึงเล่นได้แค่นั้นอะ
จริงเหรอครับแล้วถ้าผมติดตามพี่ใจร้าวผมจะเล่น carry เก่งเหรอครับ
ใช่ใช่พี่เล่นตัวนี้เก่งมากเตลาโอล่า
ฮะตัวเหี้ยอะไรวะ น้องปืนไม่เล่นโปเกมอนครับน้องปืนอยากเล่นหน้าพี่ร้าวอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวน้องปื๊ดจะได้เล่นปิกาจูพี่ก่อนนะ
ปิกาจูพี่ร้าวเล็กครับเหม็นด้วยเบี้ยวซ้าย
เฮ้ย
พี่ร้าวมันเยอะ
ไปเถอะมึงไปเถอะไอ้เหี้ย
พี่ร้าวมันเยอะ
มึงจะเข้ามาทำเหี้ยอะไร
ผมเหงาพี่ปื้พี่ร้าว พี่ร้าวเละชิบหายเลยพี่ร้าวสปอน
ไม่ได้ว่ะปื๊ดไม่ได้ว่ะปื๊ดมึงต้องเรียกไอ้เป็ดออกมาเล่นก่อนตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมเอาจิตวิญญาณพี่เป็ดเข้าร่างแล้วกันนะครับปึ๊บ Overzone เดอะเป็ด in ไอเพด Overzone เดอะเป็ด in ไอเพด
<coughs> เออว่าไงเพื่อน
ไหวแม่งเลยว่ะ
กู เดอะเป็ดมาละเฮ้ยเอาแม่งดิเออดีมากเพื่อนเพื่อนกูได้กูไหวเออเล่นแม่งดิเออกูได้อีก
เอาเดี๋ยว ระวังดิระวังดิ
ระวัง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 เอ็นรอล่างด้วย กูมา มึงสตาร์ทได้ป่ะเพื่อนสวย
มันฟิกแล้ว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 
ทำกลางได้เพื่อนทำกลางได้เออเล่นแม่งดิ ให้กูต้องมาประทับร่างใครอัญเชิญกูมาวะ
เอาได้เอาได้มัน น้องปืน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 
ไอ้ปื๊ดเหรออ๋อไอ้ปื๊ดลูกเพจกูจำได้
เออ มันเด็กกระโปรงมันบอกว่ามันเป็นไอดอลมึงอะบอกหาว่ามึงเป็นไอดอลมันอะ
โอ้โหเล่นแบบนั้นมาเป็นไอด
ไม่มีสมอง
อลเอ้ยระวังไอสัตว์ระวังมันเกิดหมดแล้วออกก่อนออกก่อนออกก่อน ออกก่อนออกก่อน มึงจำในแข่งที่เราทำกัน
ได้ได้
เล่นกันได้ป่ะเราต้องทำเวฟให้สูงเข้าไว้แล้วก็ไปตายโง่ๆ เฮ้ยแต่มึงกูมีเวลาได้แค่ไม่ถึง15นาทีนะถ้าถึง15นาทีกูต้องกลับเข้าล่างนะคือพลังกูยิ่งใหญ่มากไงไอ้ร่างกายปืนมันรับไม่ไหวเว้ยเดี๋ยวไอ้ปืนมันจะตายไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
มึงระวังด้วยระวังมันเยอะมาก
นี่มึงอ่านโบรุโตะมาเนี่ยไอ้เหี้ย
กูดูชาแมนคิงมา เฮ้ยกูมาอุ้ยเชี่ย
เฮ้ยเหี้ยหายแล้ว
เล่นได้เล่นได้มึงมาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้โหไม่ไหวว่ะ
ไม่ไหววะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นรอเงินผมแป๊บผมยังไม่มีเจาเกาะผมยิงไม่เข้าอ่ะอีก1,700อีก1,700ใจเย็น
โรยอนอยู่แถวนี้นะพี่
เหี้ยซาร่าก็
นะไม่ต้องสุดไม่ต้องสุดไม่ต้องสุดค่อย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 
โดดเปิดเลยเหรอ ต้องมีตาเป็นสายฟ้าด้วยวะทุกคน
เอากูจะไม่ไหวแล้วร่างกายมันจะรับไม่ไหวเพื่อน
ทำไมปวดขี้เหรอวะ
โอ้โหเฮียกูอุตส่าห์เบียวอยู่ว่ะมึงก็เบียวตามกูหน่อย รอคีบซ้ายตกอ่ะกูจะเอาคีบซ้ายแต่ว่ารอผมด้วยรอผมด้วยเสร็จละเท่ามาละเท่ามาละเออ
รอ ไม่ได้รอเป็ดนะรอกูด้วยเนี่ย
อ๋อจนกันหมดทีมไอ้เหี้ยล่างล่างล่างด้วย
เฮียจนหมดเลยเนี่ย
เฮ้ยไม้ มันจะ15นาทีแล้วว่ะมันจะหมดเวลาของกูแล้วเพื่อนกูจะต้องกลับเข้าร่างแล้วเพื่อน
ทำไมอ่ะ อ๋อเวลาโอเวอร์โซเหรอ
ใช่กูอยู่กับมึงได้ไม่นานนะเพื่อน
นี่ไหม เอาฟอร์เรนมันที่ไหนพี่
กูเติมทูได้ป่ะกูเติมทูดึงไว้ก่อนได้ป่ะ
กูยิงแค่อยู่ เติม
ไอพี่บุกเลย
ทูมึงต้องส่งดาวให้เพจกู 5,000 ดวงเพื่อนถึงกูจะอยู่ได้เพื่อน้อีก 10วิ
โอ ยงั้นมึงเอาไอ้ฟิตกลับมาเดี๋ยวนี้นะ
ถ้ามัน
เพื่อนมัน15นาทีแล้วเพื่อน
กลับมาก่อน
เมดมันอยู่กลางนะพี่
สวัสดีครับพี่ลาวพี่ลาวถึงไหนแล้วพี่ลาวระวังพี่ลาว
พี่เราอะไรมึงเอาไอ้เป็ดกลับมา
เดี๋ยวไม่ใช่มึงไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนไอ้สัตว์ไอ้กูโดนออกก่อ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 น ออกด่วนเลยออกด่วนเลยออกด่วนเลย
นี่ไงกูบอกให้มึงอึบไว้เหมือนมึงอันขี้ถ้ามึงยังมีเป็ดอยู่เราไม่แพ้ฮีโร่
พี่ลาวเชื่อมือผมถึงจะไม่มีพี่เป็ดอยู่แต่ผมทำได้สุดยอดมากระวังแตกทุบมัน
ไว้ฆ่ามัน
เฮ้ยไม่ได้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 มันแรงมันแรงไม่ได้ สวยแล้วสวยแล
อ๋อ
ไอ้เหี้ยตาย
้ว
อ่า
ขอโทษที่ผมไม่แข่งกล้องแข่งกล้องพอ
วันเดอร์ลงไปกลาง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 ลงไป
กลางก่อนกลางก่อน
อติเลยอติเลยอติอติอติ
แม่งเอ้ยไม่นาน
โอ้เรียบร้อย
ถ้าผมแข่งเก่งมากกว่านี้พี่เหลาถ้าผมแข่งเก่งมากกว่านี้ผมจะดึงพี่เป็ดได้นานกว่านี้ผมขอโทษจริงๆพี่เหลา
ไม่เหี้ยต้นเกมทีมเราไม่พลาดเลย